I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลอาจใช้ดิวอกโอริกี้แลกตัวกับอีฟบิซูมาหลังรู้ข่าวว่ากุนซือเกรแฮมพอตเตอร์ของไบรตันกำลังให้ความสนใจดิวอกโอริกี้มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับระบุว่าสโมสรไบรตันเป็นสโมสรล่าสุดที่กำลังให้ความสนใจในตัวของดิวอกโอริกี้กองหน้ามหาเทพของลิเวอร์พูลหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูนะครับว่าโอริกี้เตรียมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดในเดือนมกราคมเปิดทำการในทันที ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาพิจารณาข้อเสนอทางไบรตันแบบจริงจังอีกครั้ง เพราะทางลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของอีฟบิซูมาอยู่เช่นเดียวกันนะครับ โดยการนั้นนี้สโมสรวูลแฮมป์ตันเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวดิวอกโอริกี้ไปร่วมทีมแต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้อะไรหลายๆอย่างอาจจะไม่เป็นที่แน่นอนอีกต่อไปแล้ว โดยผู้ที่เปิดเผยเรื่องนี้ออกมานั้นก็คืออเล็กซ์คุกนะฮะจากทอสปอร์ตจากการรายงานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาว่าทีมหงส์แดงกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวอีฟบิซูมาดาวเตะทีมชาติมาลีเพื่อมาทดแทนจินี่วาเนดุมหลังจากที่เจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยตามรายงานระบุว่าเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือหนุ่มของไบรตันกำลังต้องการเสริมทัพในตำแหน่งผู้เล่นกองหน้านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมของเขาทำประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้ในระยะหลังๆและทางเกรแฮมพอตเตอร์ก็เป็นแฟนบอลตัวยงของดิวอกโอริกี้มาเป็นเวลานานแล้ว และถึงแม้ว่าค่าเหนื่อยของดิวอกโอริกี้ที่รับอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นสูงถึง 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งณตอนนี้ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่มากพอสมควรสำหรับสโมสรเล็กๆ แต่ทางเกรแฮมพอตเตอร์ก็เชื่อว่าสโมสรไบรตันของเขานั้นจะสามารถรับมือกับเรื่องค่าเหนื่อยนี้ได้ไม่ยาก และเจ้าตัวยังเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมนะครับว่าโอริกี้เป็นคนที่จะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมของเขาได้อย่างแน่นอน โดยณตอนนี้นอกจากสโมสรไบรตันที่เป็นสโมสรล่าสุดที่อยากได้ตัวดิวอกโอริกี้ไปร่วมทีมแล้วนั้น ก่อนหน้านั้นก็ยังมีสโมสรอย่างวูลแฮมป์ตัน ฟิออเรนติน่า และชาลเก้ที่ให้ความสนใจกองหน้าทีมชาติเบลเยียมด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าทางลิเวอร์พูลจะใช้โอกาสนี้ในการนำตัวของดิวอกโอริกี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอในการซื้อตัวอีฟเบซูมากองหลังตัวเก่งของพวกเขา และเพิ่มจำนวนเงิน1นะฮะเพื่อเป็นค่าตัวของอีฟบิซูมาอีกด้วย เพราะเป็นที่รู้กันนะครับว่าที่ผ่านมานั้นทางเจอร์เก้นคล็อปมีความต้องการที่จะซื้อตัวอีฟบิซูมามาร่วมทีมแต่ติดตรงที่ว่าไบรตันยังไม่ยอมเจรจาและยอมขายนักเตะของพวกเขาให้กับลิเวอร์พูลแต่อย่างใด นอกจากการประเมินค่าตัวของดิวอกโอริกี้น่าจะอยู่ประมาณ 20 ล้านปอนด์และทางลิเวอร์พูลจะเพิ่มเงินให้อีกประมาณ 10 ล้านปอนด์รวมเป็น 30 ล้านปอนด์เพื่อล่อให้ทางไบรตันปล่อยตัวอีฟบิซูมากองกลางในวัย 25 ปีมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้เลย ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าไบรตันจะเอาด้วยไหมกับข้อเสนอขอแลกตัวในครั้งนี้หรือไม่ จูเนียร์ ริดวิลเลียมอธิบายถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากเวอร์กิล ฟานไดจ์จนสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นได้อย่างรวดเร็ว ริดวิลเลียมนะครับกองหลังดาวรุ่งในวัย 19 ปีของลิเวอร์พูลที่เพิ่งแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่มาหมาดๆเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้ตัวเขานั้นกำลังเป็นหนี้เวอร์กิล ฟานไดจ์กองหน้ารุ่นพี่ภายในทีมลิเวอร์พูลหลังจากกองหลังรุ่นพี่รายนี้ได้แสดงให้เขาเห็นในการฝึกซ้อมและในการแข่งขันจริงว่ากองหลังที่ยอดเยี่ยมนั้นเขาเล่นกันอย่างไรซึ่งตอนนี้ตัวของเขาเองก็กำลังพยายามเล่นเกมรับให้ดีเหมือนกับเวอร์กิล ฟานไดจ์พร้อมยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่ใครสามารถก๊อปปี้การเล่นของเวอร์กิล ฟานไดจ์ไปได้แต่มันเป็นการที่ดีที่เขาจะได้รับประสบการณ์ในการลงสนามจากกองหลังระดับโลกโดยตรง โดยฤดูกาลนี้นะครับลิสวิลเลียมถือว่ามีความพร้อมที่จะแจ้งเกิดนะฮะและก็มีดวงเป็นอย่างมากที่ฟานไดจ์มาได้รับบาดเจ็บหนักในช่วงระยะเวลานี้พอดิบพอดีทำให้ตัวเขานั้นได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้น คล็อปและอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในอาชีพการค้าแข้งของเขาก็เป็นได้เพราะถูกทางเจอร์เก้น คล็อปเลือกมาให้ติดทีมชุดใหญ่อย่างไม่คาดฝันนั่นเพราะทีมณตอนนี้มีนักเตะเยาวชนเก่งๆมากมายหลายคน โดยทางด้านลิสวิลเลียมบอกกับเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลว่า โดยปกติแล้วผมเฝ้าดูและชื่นชมเวอร์กิล ฟานไดจ์จากอีกฝั่งของสนามซ้อมในส่วนของทีมนักเตะเยาวชนมาโดยตลอด โดยผมเห็นเขาตั้งแต่วันที่เขาย้ายมาที่ลิเวอร์พูลแห่งนี้นะครับในตอนนั้นเขาเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกถึง75ล้านปอนด์และบรรดานักข่าวและช่างภาพต่างรุมล้อมตัวเขาตลอดเวลา แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับที่ผมได้เห็นได้ด้วยตาของตัวเองว่าและรู้ซึ้งว่าทำไมผู้คนมากมายถึงเรียกเขาว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกนั่นเพราะเขาทำทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขานั้นมันดูเหมือนเรียบง่ายไปเสียหมดไม่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันจะกดดันเพียงใดเขาช่วยเหลือผู้เล่นคนอื่นๆภายในทีมเขาปกป้องประตูจากกองหน้าทุกคนที่บุกเข้ามาใส่และเขาก็เป็นคนที่ไว้ใจของนักเตะทุกคนภายในทีมเขามีเสียงคำรามที่ทรงพลังและคำสั่งของเขามันมีสิทธิพิเศษที่ทุกคนภายในทีมมักจะฟังและทำตามที่เขาบอก ซึ่งผมก็หวังว่าจะได้เล่นเคียงข้างกับเขาหลังจากที่เขาหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งและผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะสามารถทำแบบที่เขาทำได้ในตอนนี้บ้างในอนาคตเขาคือแบบอย่างที่ตัวผมจะต้องซึมซับและทำตาม ตอนนี้สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือการเฝ้าสังเกตการเล่นของเขาก็คือการอ่านจังหวะและการเข้าสกัดบอลที่แม่นยำซึ่งเขาก็ได้ทำอย่างเหมาะสมและไม่มีข้อผิดพลาดโดยหากมองดูแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่ยากแต่ที่จริงแล้วมันยากมากเพราะเขาต้องอ่านจังหวะคู่แข่งและเข้าสกัดให้แม่นยำและเหตุผลที่สุดและอีกเรื่องที่ผมได้เรียนรู้ก็คือการแย่งชิงตำแหน่งก่อนที่จะเข้าสกัดบอลด้วยลูกโหม่ง ซึ่งเขาก็ทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะตรงจุดนี้ต้องใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งในการเข้าปะทะซึ่งตัวผมเองณตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีพละกำลังขนาดนั้นแต่ผมกำลังพัฒนาตัวเองอยู่และผมก็เชื่อว่านอกจากตัวผมเองแล้วนักเตะเยาวชนคนอื่นก็มองเวอร์กิล ฟานไดจ์เป็นไอดอลและต้องการมีเขาเป็นแบบอย่างเดียวกันกับผมอย่างแน่นอนลิสวิลเลียมบอกกับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูล
Can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh,
JK ยันหงแค่เจ้าเดอะบาสกินโลกไม่แตก เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่าผลเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 1-1 ไม่ใช่จุดจบของโลก และจะมีแขวะเดอะบาสกินเล็กน้อยที่เอาแต่เน้นรับอย่างเดียวก็ตาม ในยาชาวเยอรมันกล่าวหลังจบเกมที่เสมอ 1-1 ว่าความหงุดหงิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเกม ผมชอบครึ่งแรกมันเป็นความท้าทายที่เหมาะสมในครึ่งแรกแต่เราก็เริ่มต้นอย่างมีชีวิตชีวาเราเล่นบอลกันง่ายเราทำทุกอย่างที่จำเป็น แต่ในครึ่งหลังหลังจากที่ช่วง 5 นาทีสุดท้าย พวกเขาทำอะไรได้มากกว่า ที่พวกเขาทำได้ในครึ่งแรกทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต้องเล่นกับทีมแบบนี้ และมันไม่ง่ายเลยที่จะเล่นแบบนี้ มันเป็นความท้าทายของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนว่าพวกเขาสามารถเล่นแบบนี้ไปจนกระทั่งจบฤดูกาลได้ไหมแซมอัลเลอร์ได้มีประสบการณ์และเซตทีมขึ้นมาแบบนี้ และนั่นเป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่เราต้องเล่นกับทีมที่แพ้เกมรับลึก โดยเฉพาะปกติแล้วเราจะหาทางแก้ไขได้ คุณจะต้องใช้โอกาสเมื่อคุณได้มันมา แต่มันไม่ใช่จุดจบของโลก มันเป็นเกมฟุตบอลที่เราต้องการชัยชนะ และควรที่จะชนะ แต่ตอนนี้ผมได้เห็นเต็ม 95 นาที ผมรู้สึกว่าพวกเขาสมควรแล้วที่จะมีแต้ม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาแก้กันใหม่ในนัดที่จะไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คสำหรับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งจะเล่นกันในวันพุธนะครับ จะเป็นศึก Boxing Day นะฮะ ในช่วงนี้จะมีโปรแกรมเตะที่เยอะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยหรือกัน นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ